คุยกันนะคะมาทักทายกันนั่นก็คือ Mercedes-Benz ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Mercedes-Benz นะคะ ซึ่งวันนี้เราเห็นรถนะคะที่มาจอดบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็น GLA Class นะคะ หรือว่า E-Class นะคะ ก็สามารถที่จะเดินเข้ามา และก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะภายในบูธของ Mercedes-Benz ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ตอนนี้สำหรับรถ Test Drive นะคะ เราจะมีเป็น GLC 22D นะคะ ซึ่งเป็นตัวดีเซลด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็น EQE 300 ค่ะ และก็ C350e ด้วยนะคะ วันนี้บอกเลยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ และที่สำคัญ Mercedes-Benz ค่ะ มางานนี้ทั้งทีเขาจะมีราคาพิเศษบอกเลยนะส่วนลดสูงสุดถึง 3 ล้านบาท และก็ยังมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนมาแล้วนะคะ และอยากจะมาทดสอบนะคะ สุดยอดสมรรถนะรถยนต์ของ Mercedes-Benz นะคะ สามารถเดินเข้ามาได้ ตอนนี้เรามีรถทั้งหมด 3 รุ่นมา standby แล้วไม่ว่าจะเป็น GLC นะคะ หรือว่าจะเป็น EQE และก็ section ของ C-Class นะคะมา standby ให้กับทุกท่านแล้ว สามารถที่จะเข้ามาภายในบูธนะคะของ Mercedes-Benz ได้เลยค่ะ ขยับมานี่เลย มาถึงอีกหนึ่งบูธนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราจะมาพูดคุยกับเขาดีกว่า ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ มาเลยค่ะโอเวอร์แอนด์เทมของเรามีอะไรพิเศษบ้างเรามาพูดคุยกันสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรจ๊ะ พี่ไอซ์วันนี้ แบรนด์ของเรามีอะไรพิเศษบ้าง